วันนี้นะคะนิวจะมาพูดถึง ความหมายของคำว่าถูกต้องแต่ไม่ถูกใจนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปนะคะ ตอนนี้ที่เป็นกรณี ใน คอมเมนต์ของคลิปนิวนะคะ ก็จะมีคลิปแรกก็คือในเรื่องของที่นิวหยิบยกในเรื่องของประสบการณ์ที่นิวไปเจอมาของผู้หญิงนะคะ จุดๆนิวจะไม่เอ่ยเดี๋ยวจะเป็นประเด็นอีก ให้มันอยู่แค่คลิปนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเซนซิทีฟอีก ก็คือนิวยกตัวอย่างว่านิวไปซื้อของแล้วก็เจอผู้หญิงกับลูกเขาสามคนทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ แล้วนิวก็พูดแยกแยะว่าเขาเป็นชาวนี้ เป็นศาสนานี้แล้วก็อยู่ในกลุ่มของ คนต่างชาติในกลุ่มนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยจากคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะ ที่นิวเช็คหลังบ้านเนี่ยเพื่อนๆดูตามตามรายละเอียดนี้เลยนะคะ เพราะนิวแคปมาหลังบ้านนิว เจ็ดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นคือความคิดเห็นนะคะจากทางเมืองไทยที่พิมพ์กันเข้ามา แล้วก็จะออกความคิดเห็นในเรื่องของศาสนาว่าเขาเป็นชาวมุสลิมนู่นนี่นั่นเนาะ อันนี้นิวเอ่ย ว่ารู้สึกว่าคำเนี้ยไปสะกิดใจจนจนนะคะ จนทุกคนเบี่ยงประเด็นลืมลืมสิ่งที่นิวพยายาม อ่า ยังไงอะพยายาม สื่อสารว่าสิ่งที่คุณแม่เขาทำเขาสอนลูกเนี่ยถูกหรือผิด ทีนี้นะคะคำว่า ต่อให้นิวจะพูดหรือไม่พูดนะคะว่าเขาเป็นชาว ศาสนาอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ให้นิวแค่พูดแค่ว่าแค่พูดแค่ว่าคำว่า นิวไปเจอชาวต่างชาติคนหนึ่ง ก็จะต้องมีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าเอ้าพูดชาวต่างชาติอย่างนี้รวมกันเหมาหมดคุณต้องเจาะจงสิว่าเขาเป็นใครนิวก็จะต้องเจอคำถามนี้ต่อให้นิวเขียนว่าหรือเขียนเขียนหน้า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 คลิปของนิวนะคะหน้าจอหน้าคลิปของนิวเนื้อหาเนอะแล้วก็พูดว่า มีชาวอพยพ ท่านหนึ่งนะคะก็จะเจออีกเอ้าอพยพมันก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้กันทุกคนคุณต้องแยกแยะนิวก็จะต้องเจอคำถามแบบนี้มาเหมือนกันเนาะนิวถึงเลือกที่จะเขียนว่าชาวต่างชาติแล้วก็วงเล็บด้วยอพยพแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ถ้าไปฟังในคลิปดีๆนะคะมันก็จะเจาะจงแล้วก็แบ่งแยกเลยเพราะนิวไม่ได้พูดคำว่าเหมารวมว่าผู้หญิงคนนี้แล้วก็ศาสนานี้ทุกคนไม่มีในนั้นนะคะในคลิปที่นิวไปฟังเพราะนิวก็ไปฟังของนิวเองและอย่างเวลานิวพูดนิวก็ค่อนข้างที่จะแยกแยะเพราะนิวเชื่อว่า เดี๋ยวมันก็จะต้องมีประเด็นนี้แค่คำว่าอพยพยังแยกแยะกันไม่ออก บางคนยอมรับว่าตัวเองเป็นชาวอพยพซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วนะคะตามข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะคนไทยบางคนยอมรับว่าตัวเองเป็นชาวอพยพที่ย้ายมาอยู่เมืองนอกเนาะถามว่าที่เมืองไทยคุณมาแบบคุณลี้ภัยมาคุณเมืองไทยมีสงครามเหรอคะคุณถึงจะต้องอพยพมาซึ่งตรงเนี้ยมันต้องแยกแยะอย่าไปตีรวมซะหมดเนาะอันนี้คือคือประเด็นหนึ่งที่มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เข้ามาแล้วก็มาหยิบยกจน นิวรู้สึกแปลกใจว่าที่พิมพ์ก็เข้ามาเนี่ยคือคุณตีประเด็นกันแค่คำนี้เพราะมันไม่ถูกใจคุณแต่ในสิ่งที่นิวพยายามเนื้อหาที่นิวพยายามแบ่งปันเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยคุณกลับไม่สนใจกันอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าน่า เป็นคำตอบที่แบบ ยังไงไม่ใช่คำตอบสิเป็นอะไรที่แบบน่าตกใจว่าทุกคน ไปเซนซิทีฟกับคำนี้แต่ลืมลืมประเด็นว่าสิ่งที่นิวพูดเนี่ยหลักความเป็นจริงและมันสมควรไหมและอย่างหนึ่งนิวก็พูดว่าคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงชาวนี้นิวไม่ได้พูดว่าศาสนานี้ทุกคนนะคะไม่มีในคลิปนั้นไปฟังได้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคลิปเรื่องเก็บเห็ดเพราะมีพี่เขาถามมานิวก็ตอบคำถามว่ามีคนไทยมีเกี่ยวไหมอะไรนู่นนี่นั่นนิวจะไม่ผิดนะที่เขาถามมานิวก็ตอบในส่วนที่คนไทยว่ามีจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าชอบไปเก็บเห็ดแล้วก็ทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำลายป่าเนาะไปเหยียบย่ำอย่างเงี้ย นิวก็จะใช้ศัพท์ประมาณนี้ใช้ศัพท์นี้มาจากห้องนะคะห้องเห็ดที่เขาวิจารณ์กันนิวก็เอาคำนั้นมานิวไม่ได้แบบว่า คิดขึ้นเองนะคะนิวเอาคำที่เป็นประเด็นแล้วก็มาพูดมาแบ่งปันให้ฟังแล้วก็มีคำว่าเนี่ยบางคนก็โรคจิตคนไทยบางคนก็โรคจิตเพราะนิวก็ฟังกับหูประสบการณ์นิวเองเขายอมรับเขาเลยเขาเล่าแบบเขาภูมิใจว่าเขาอะโรคจิตที่จะที่ชอบไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดทุกปีนะคะอันพอเห็ดเก่ากินไม่หมดเขาก็ทิ้งแล้วก็พูดแบบภาคภูมิใจมากเลยว่าสิ่งที่เขาทำน่ะคือมันเป็นโรคจิตมันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะ กลับกลายเป็นว่าเป็นประเด็นมี พี่ท่านหนึ่งนะคะเอาคลิปนิวไปพูด ไปพูดไปเน้นแค่ว่า โรคจิตเอาแค่คำนี้ไปพูดแล้วก็ไปลงไปทำคลิปว่านิวแล้วก็แบบ พูดแบบแล้วก็มีคอมเมนต์แบบเชิงแบบ จะทำร้ายนิวนะคะแล้วก็อยากจะรวมตัวกันมาที่บ้านนิว คลิปบ่งบอกไปทางนั้นเนาะแล้วก็แบบยังไงอะคือท้าทายประมาณนั้นแล้วก็ตีประเด็นทำให้ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปเขานะคะเข้าใจผิดเพราะว่าเขาบิดเบือนความเป็นจริงจากคลิปนิวซึ่งความหลักความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะแต่เขาเลือกที่จะไปพูดในสิ่งที่เขาฟังแล้วมันไม่ถูกใจไม่ถูกใจเขาเนาะแล้วเขาก็พูดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติในการที่เก็บเห็ดมาของเก่าก็ต้องทิ้ง ก็จะกินอันใหม่อะไรประมาณนี้และทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ในห้องเขานะคะก็มีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันว่ามันเป็นเรื่องปกติเก็บมาก็ทิ้งของเก่าก็ทิ้งจะเก็บไว้ทำไมก็ต้องกินของใหม่อะไรประมาณนี้คือพูดเหมือนเขาไม่รู้สึกสำนึกในสิ่งที่เขา อยู่แบบว่าในกลุ่มที่แบบว่ากินทิ้งกินขว้างเพราะว่าที่สวีเดนเขาจะเก็บแค่พอแค่พอกินเขาจะไม่มาเก็บแบบ บ้าหลำเขาเพราะเขาต้องการที่จะแบ่งปันให้คนอื่น ประมาณนี้นิวก็คือหยิบยกจากคำว่าเนี่ยโรคจิตก็มาจากหูที่นิวฟังกับคนไทยที่เขาพูดเล่าให้ให้ให้เพื่อนร่วมงานฟังแบบเขาพูดโดยที่เขาไม่ได้มองว่าเพื่อนร่วมงานฟังเขาจะรู้สึกไงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะพูดแค่นั้นเอง ทีนี้เนี่ยมันก็จะมาในเรื่องของข้อกฎหมาย ถ้าพูดตามหลักของเมืองไทยคือง่ายมาก เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็พอจะทราบดีว่าในการที่จะพิมพ์อะไรนะคะ ถ้าเกิดล้ำเส้นเกินไป เต็มที่ก็แจ้งความ เต็มที่ก็ ศาลก็จะตัดสินแล้วก็มาเคลียร์กันว่าจะมีการโพสต์ขอโทษ สามสิบ วัน จ่าย ขอโทษเป็นกระเช้าหรือว่า เป็นธนบัตร อันนี้คือที่เมืองไทยคือเบสิกเลยนะคะ แต่ที่สวีเดนจะเป็นอีกเนื้อหาหนึ่งตามข้อมูลนี้นะคะ นิวไม่ได้แบบพูดขึ้นมาเอง ไม่ได้เก่งกฎหมาย แต่นิวมีคนทำงานที่รู้กฎหมาย เพราะนิวทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อเนาะ มันต้องมีอยู่แล้ว ทั้งเมืองไทยและทั้งที่สวีเดน เพราะที่เมืองไทยนิวก็ดูแลเรื่อง รถแท็กซี่แบบปล่อยเช่าเนาะ มันก็ต้องมีทนายที่ปรึกษาอยู่แล้ว ตรงนี้มันเป็นอะไรที่นิวจะต้องทราบกฎหมายเรื่องของการ แบบนี้อยู่แล้ว พวกที่แบบว่านักเลงคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งที่สวีเดนเขาที่สวีเดนสวีเดนก็จะแตกต่างกันออกไปนิดหน่อยจากที่เมืองไทยก็คือเขาจะมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็น แต่ว่ามันถ้าเกิดล้ำเส้นกันไปในในลักษณะในลักษณะที่ว่าจะมาทำร้ายเรานะคะ ผู้แบบจะทำร้ายเราเจตนาในการพิมพ์นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเจ้าของหรือว่าคนเข้ามาพิมพ์นะคะ เจ้าของช่องเจ้าของคลิปหรือคนเข้ามาพิมพ์พูดในลักษณะแบบเชิญชวน อันนี้ผิด อันนี้ผิดเข้าเข้ากฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพื่อนๆอ่านได้เลยค่ะ อันนี้คือสำหรับที่เมืองนอกนะคะ ที่ประเทศสวีเดนเท่านั้นที่นิวหยิบยกมา คือเป็นเว็บไซต์ของทางตำรวจโดยตรงค่ะ และนิวก็โทรปรึกษาเขาด้วยนะคะว่าไอ้สองกรณีนี้เข้าไหมเขาบอกว่าเข้า สิ่งที่จะตามมานะคะสำหรับที่สวีเดนเนี่ย ถ้าเจอใบแจ้งความสิ่งผลกระทบเนี่ย คุณอาจจะโดนพักงานเสียประวัติ และที่หนักกว่านั้นก็คือที่เมืองไทยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยก็คือ อ่าวันหนึ่งใบแจ้งความไปที่บ้าน หมายศาลไปที่บ้านศาลแขวงนะคะ ให้มาไกล่เกลี่ยเนี่ย และแฟนตัวเองไม่รู้เนี่ย ปัญหาจะเกิดเพราะคนสวีเดนเขาไม่ชอบมีปัญหา อะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาลเรื่องตำรวจใบแจ้งความนะคะ polisanmälan kränkningsanmälan นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับสรรพากรเกี่ยวกับหน่วยตามหน่วยตามหนี้ในเครือรัฐบาลก็คือ Kronofogden คนสวีเดนไม่ชอบมีปัญหากับตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็จะเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีปัญหากับภายในครอบครัวในกรณีที่คุณมาเป็นนักเลงคีย์บอร์ด โดยที่สามีคุณพ่อบ้านที่บ้านคุณไม่ทราบนะคะ คุณมาเก่งเก่งตามโซเชียลแต่ว่าไม่ได้ปรึกษาสามีว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกหรือเปล่า ซึ่งในกรณีนี้ในกรณีนี้นะคะนิวคิดว่าที่เมืองไทยก็เป็นเหมือนกันค่ะ คือเป็นนักเลงคีย์บอร์ดแต่ไม่ได้ปรึกษาที่บ้านแล้วก็ทำให้ที่บ้านเดือดร้อน เสียงงเสียเงินหาเงินมาประคองประกันมาจ่ายค่าเสียหายเนาะ ซึ่งตรงนี้นิวก็อยากจะมาหยิบยกเป็นตัวอย่างว่าบางสิ่งบางอย่างนิวทำนะคะ อยู่กับความถูกต้องแต่อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะแล้วพิมพ์อย่างมีสตินะคะ ทั้งเมืองไทยแล้วก็เมืองนอกด้วย อย่าแบบ สวีเดนถึงเขาจะเสร็จสิทธิเสรีภาพ แต่เขามีขีดขีดจำกัดในการที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะ ถ้าเกิดไม่คุกคามกันมากเกินไป เท่านี้แหละค่ะที่นิวอยากจะมาแบ่งปันค่ะ